สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน กรรมหมายถึงการกระทำที่ประกอบไปด้วยเจตนาไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม เมื่อสร้างกรรมขึ้นมาแล้ว ย่อมมีผลของกรรมหรือวิบากกรรมตามมาอย่างแน่นอน กรรมมีสี่ประการด้วยกันคือ 1. กรรมดำมีวิบากดำ 2. กรรมขาวมีวิบากขาว 3. กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาว 4. กรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม กรรมดำมีวิบากดำคือกรรมที่กระทำไปเพื่อความเบียดเบียนไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจย่อมเข้าถึงโลกที่มีความเบียดเบียนผัสสะเขาย่อมถูกเบียดเบียนเสวยเวทนาที่มีความเบียดเบียนเป็นทุกข์อย่างเดียวเปรียบเหมือนสัตว์นรก กรรมขาวมีวิบากขาวคือกรรมที่กระทำไปเพื่อความไม่เบียดเบียนไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจย่อมเข้าถึงโลกที่ไม่มีความเบียดเบียนผัสสะเขาย่อมไม่ถูกเบียดเบียน เสวยเวทนาอันไม่มีความเบียดเบียนเป็นสุขอย่างเดียวเปรียบเหมือนเทพชั้นสุภกิณหะ กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวได้แก่กรรมที่กระทำไปเพื่อความเบียดเบียนบ้างไม่มีความเบียดเบียนบ้างไม่ว่าจะเป็นทางกายวาจาใจ ย่อมเข้าถึงโลกที่มีความเบียดเบียนบ้างไม่มีความเบียดเบียนบ้างผัสสะเขาย่อมถูกเบียดเบียนบ้างไม่ถูกเบียดเบียนบ้างย่อมเสวยเวทนาทั้งสุขและสุขปะปนกันไปเปรียบเหมือนมนุษย์เทพบางพวกและวินิปาติกบางพวก กรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมเจตนาใดเป็นไปเพื่อละกรรมดำมีวิบากดำละกรรมขาวมีวิบากขาวละกรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวก็ดี อันนั้นได้แก่การเจริญอริยมรรคมีองค์8โพชฌงค์7เป็นต้น กรรมดำมีวิบากดำ บุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามพูดเท็จดื่มน้ำเมาสุราเมลัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทสรุปคือผิดศีลห้า กรรมขาวมีวิบากขาว บุคคลบางคนในโลกนี้ไม่เป็นผู้ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มน้ำเมาคือสุราเมลัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท สรุปคือไม่ผิดศีลห้า กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวบุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมปรุงแต่งกายสังขารอันมีความเบียดเบียนบ้างไม่เบียดเบียนบ้าง กรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม สมณะทั้งสี่ในธรรมวินัยนี้ลัทธิอื่นว่างจากสมณะทั้งสี่ สมณะทั้งสี่นี้ได้แก่ สมณะที่หนึ่งสิ้นสังโยชน์สามเป็นพระโสดาบัน สมณะที่สองสิ้นสังโยชน์สามและราคะโทสะโมหะเบาบางลงเป็นพระสกิทาคามี สมณะที่สามเพราะโอรัมภาคิยสังโยชน์หรือสังโยชน์เบื้องต้นสิ้นไป เป็นอุปาติกะพระอนาคามี จักปรินิพพานในภพนั้น สมณะที่สี่ กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้เป็นพระอรหันต์ บุคคลอาศัยสัปปบุรุษแล้วย่อมได้อานิสงส์สี่ประการคือ ย่อมเจริญ ด้วยศีลที่เป็นอริยะ ย่อมเจริญด้วยสมาธิที่เป็นอริยะ ย่อมเจริญด้วยปัญญาที่เป็นอริยะ และย่อมเจริญด้วยวิมุตติที่เป็นอริยะ